สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับผมป๊อกบ้านปูน Official ในเส้นสายของ YouTube Channel อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เราเดินทางมาค่อนข้างไกลครับเดินทางมาที่ เมืองเนอร์นะครับหรือว่าดินแดนแห่งของชาลีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ถ้าพูดถึงสุพรรณตอนนี้ไม่มีช่างไหนร้อนแรงเท่าช่างนี้อีกแล้วครับวัยรุ่นป้ายเหลืองช่างเฮงสุพรรณบุรี นะครับมาดูกันว่าคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว แนวทางการแต่งรถของช่างเฮงสุพรรณกับ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไฟเลี้ยวบังลมนะครับคันนี้ ถือว่าเป็นรถอะไหล่แบรนด์เนมทั้งคันนะครับแท้ทุกชิ้น ตั้งแต่โครงสร้างชุดสีตัวถังรถนะครับน็อตชุดสีน็อตแท้งงานมือทั้งคันนะครับปั๊มบนปั๊มล่างล้อ rare item ประกับ rare item กระสะบัด rare item โช้คหลัง rare item มันเป็นยังไงนะครับราคาค่าตัวคันนี้รวมๆแล้วมูลค่าประมาณเอ่อ ห้าแสนบาทนะครับประมาณ ห้าแสนบาทคันนี้นะครับก็อยากจะนำเสนอนะครับว่าคันนี้มันแพงเพราะอะไรนะครับทำไมถึงแพงผมโม้หรือเปล่าหรือว่าผมเอ่อสร้างราคาขึ้นมาเองหรือเปล่านะครับผมจะไปรีวิวแบบเจาะเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า เวฟคันนี้ของช่างเฮงสุพรรณนั้น ทำไมถึงแพงขนาดนี้นะครับใส่อะไรลงไปบ้างเวฟคันละ ห้าหมื่น ทำไมกลายเป็น ห้าแสน ได้มันแพงอะไร มันก็คือเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าธรรมดาทั่วไปแต่ว่าราคาค่าตัวของมันทำไมราคาสูงนักนะครับอยากจะนำเสนอจริงๆครับสำหรับคลิปนี้นะฮะมีวัยรุ่นมาแอบดูด้วยนะฮะ <laughs> นะฮะนี่ฮะจิโก้นะฮะวัยรุ่นนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะรีวิวเกี่ยวกับอะไหล่ที่กำลังจะขึ้นรถเงินล้านของช่างเฮงสุพรรณอีกหนึ่งคันนะครับถือว่าเป็นเวฟตัว limited ชุดสีฉลองสิบล้านคันนะครับแต่คลิปนี้เราจะมาดูไฟเลี้ยวบังลมก่อนว่าคันนี้เนี่ยทำไมถึงแพงอะไหล่ทุกชิ้นแม่งใหม่จริงๆนะฮะเห็นแล้วว้าวเลยไปดูเลยดีกว่าครับนะฮะว่ารถคันนี้มันแพงเพราะอะไรนะครับเป็นแนวทางให้ครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับกด subscribe กับช่องผมด้วยนะฮะป๊อกบ้านปูนนะครับจะขอบคุณมากเลยทุกกำลังใจที่กด subscribe ให้กับผมนะครับแล้วก็ ทุกคอมเมนต์นะครับที่ เข้ามาคอมเมนต์ให้กับช่องของผมนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันไปดูเลยดีกว่าว่ารถคันนี้มันเป็นยังไงมันหล่อแค่ไหนโอเคครับไปดูเลยฮะ มับเขาให้ นี่เลยฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลมของวัยรุ่นป้ายเหลืองครับเฮงสุพรรณนะฮะ
อุ้ยมันจะชอบหน่อยได้นะ แบบเอาล้อมาแปะเอาป้ายไฟมาแปะแล้วล้อคือมันเข้ามามุมเนี้ยมันมองได้สองมุม
กำลังโม้อยู่เลยอุ้ยใส่แว่นด้วย
จ้ะ
<laughs> ช่างเฮงรีวิวหน่อยไหมมาพูดหน่อยดีกว่า
ลูกพี่ลูกพี่พูดเลยลูกพี่ให้ข้อมูลน้องๆเลยบางที
ว่า
ผมบอกให้อะไรแท้ต้องป๊อกบ้านปูนชั่วโมง รู้ลึก
อ้าวอ้าวไปดูเลยดีกว่าว่านะครับรถช่างเฮงคันนี้มันแพงเพราะอะไรแล้วมันหล่อขนาดนี้นะฮะ ดูฮะ ให้ดูสภาพโดยรวมก่อนนะฮะ ชุดสีเบิกใหม่แท้ทั้งคันนะครับตั้งแต่ไฟหน้ายันไฟท้าย นะครับไม เบาะ ชิ้นดำบังโคลนนะครับบังโซ่สวิงอาร์มโชคหน้าดุมนะฮะ พักเท้าคันเกียร์ขาตั้งนะครับโอ้เบิกทุกอย่างจริงครับคันนี้ครับ จับลงจับหลังเบิกใหม่หมดนะฮะกิบกิบ กิบกิบ กิบกิบนะฮะไม่ต้องร้องฮะใหม่จริงฮะ นะครับอะไรแบรนด์เนมนะครับผมบอกเลยว่า แม่งโคตรหล่อ ต้องอย่างนี้เดี๋ยววัยรุ่น เริ่มต้นกันเลยครับท่านผู้ชมครับชุดสีเนี่ยเบิกใหม่ทั้งคันนะครับไมค์เบิกใหม่ชิ้นดำเบิกใหม่นะครับชิวนงชิวหน้านะครับเบิกใหม่ทั้งคันตะกงตะกร้าเบิกใหม่นะฮะ ใหม่ทุกอย่าง ไม่การเสียเวลาครับดูอะไหล่เลยฮะเริ่มต้นที่ชุดบนด้านขวาครับ นะฮะ น้องออฟฟังนะครับน้องออฟดูด้วยนะ นะครับประกับเร่งครับถือว่าเป็น rare item ครับประกับ อาร์ เอ็ม ในตำนานนะครับ อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ Suzuki อาร์ เอ็ม นะครับ สีดำตรงรุ่นนะฮะเบิกมือหนึ่งในห่อมานะครับ ไซเร่งแท้ข้องอแท้นะครับน็อตเสริมแต่งเข้ามาครับตันเลดนะฮะ ชุดนี้นะครับเบิกใหม่มือหนึ่งก็ต้องมี สองหมื่น นะฮะ สองหมื่น บาทนะครับ จดไว้นะเพื่อนๆจดราคาไปนะจดไปเรื่อยนะผมจะบอกอะไรแล้วลงกันเองนะ นะครับ ปั๊มบนครับที่สุดแห่งปั๊มบนต้องเป็นรุ่นนี้ครับ Brembo Racing Valentino Rossi หมุดทองนะฮะ หมุดทองนะครับคันนี้นะฮะเบิกมือหนึ่งครับ นะกิบกิบนะครับเม็ดปรับนะฮะเป็นของอ่า K Factory นะครับด้านในนะซูมเข้าไปกล้องชัดๆหน่อยไอ้หนู เออ เม็ดปรับ K Fact นะครับ ฝาเดโทน่าครับฝากระปุกปั๊มนะครับเดโทน่า และที่สำคัญเลยฮะแอบอยู่ด้านในครับวาล์วไล่ลมนะครับ Brembo Stubby ฮะตัวนี้ตัวเดียว สองหมื่น สองหมื่น บาทนะครับตัวนี้เพื่อนๆเนี่ยไอตัวนี้เขียวๆเนี่ยนะครับ สองหมื่น บาท นะครับ ปั๊มลอสซี่ ห้าหมื่นห้าพัน มือหนึ่งนะครับไล่ลม สองหมื่น เป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ฝาเดโลน่า พันแปดร้อย นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน เป็น เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับ เม็ดเคแฟก พันสองร้อย เจ็ดหมื่นแปดพัน ครับผม เจ็ดหมื่นแปดพัน บวกกับประกับ อาร์ เอ็ม สองหมื่น ครับ เป็น เก้าหมื่นแปดพัน นะฮะ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ แค่สองอย่างนี้นะครับ นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ราคาที่ผมซื้อขายกันจริงนะฮะ นะครับ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ อ่า มาดูที่ด้านล่าง อึ๊บ ขออนุญาตนั่ง อ่า ด้านล่างครับ ว้าว นะฮะ ปั๊มล่างครับคาลิปเปอร์ เขาเรียกว่า Brembo Racing เต่าทองนะฮะ เป็น monoblock นะครับ เต่าทองนะครับ ตัดขาคาลิปเปอร์มาใหม่ครับ งานสร้างนะครับ อ่า Brembo เต่าทองนะฮะ ชัดเจนครับ monoblock สลักทองครับ ตัวนี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเช่นเดียวกันครับ ห้าหมื่นห้าพัน ขยับมาที่นี่เลยฮะ ไฮไลท์หนึ่งตัว นะครับ วาล์วครับ Stobby นะฮะ ไทเทเนียมนะครับ ปลดเร็ว จับไล่ลมตัวละ สองหมื่น สองตัวนี้ สี่หมื่น นะฮะ ท่านผู้ชมครับ สองตัวนี้ สี่หมื่น นะฮะ นะครับ สี่หมื่น กับตัวนี้ ห้าหมื่นห้าพัน เป็น เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นห้าพัน กับ เก้าหมื่นห้าพัน กลายเป็นแสนเก้าแล้วนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ไม่รวมอย่างอื่นนะ ตัวนี้ผมให้ ห้าพัน ทั้งเส้นเนี่ย ทั้งสายเนี่ย ทั้งตรงเนี้ย ห้าพัน นะครับ แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จานหน้าครับ เป็น ที เค ครับ ที เค นะครับ ตัวติดรถ จี พี ครับ Moto จี พี นะฮะ นะฮะ ใบนี้ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รูเฉียงนะครับ อ่า สังเกตดีๆ รูจะเป็นเฉียงเห็นไหม สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นห้าพัน กับแสนเก้าห้านะครับ สองหมื่นห้าพัน กับแสนเก้าห้า กลายเป็น สองแสนสองหมื่น บาทนะฮะ สองแสนสองหมื่น บาท อันนี้ยังไม่รวมพวกงานแปลงนะฮะ แปลงขาคาลิปเปอร์ แปลงจานรองดุมนะฮะ แผ่นรองจานนะครับ นะฮะ น็อตต่างๆ นี่ยังไม่รวมนะฮะ นี่งานมือหมดนะฮะ ทั้งคันนะครับ สองแสนสอง นะครับ อันนี้เอาแค่หนักๆไปก่อน นะ หนักๆไปก่อน มาดูล้อครับ ล้อนี่คือ rare item ครับ โมลาดสเปนครับ ปี สองพันสิบ นะฮะ ชัดเจนฮะ ราเชนชอบ นะฮะ ล้อปีสิบนะครับ สภาพแบบนี้นะฮะ เข้มๆใหม่ๆแบบนี้ฮะ ผมบอกเลยฮะ เอาแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทพอนะฮะ หมากรุกปีสิบเข้มแบบนี้นะครับ ใหม่ๆแบบนี้นะฮะ คู่นี้ต้องมี สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สองแสนสองสี่หมื่นห้าก็เป็นสองแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ สองหกห้านะครับ จุบลมเอิญแท้นะครับคู่นี้สภาพนี้ต้องมีสี่สามพันพอค่ะสามพัน จุบลมเอาสามพันพออ่าตีแบบเบาๆเลยนะ สามพันพอแสนหกห้าก็เป็นแสนหกแปดนะครับไอ้สองแสนหกแปด แม่เจ้า นะฮะสองแสนหกหมื่นแปดพันบาท อีกสองพันผมให้เป็นค่าแผ่นรองจานกับคาลิปเปอร์นะฮะ อ่านะครับค่าคาลิปเปอร์กับแผ่นรองจานสองพัน สองแสนเจ็ดหมื่นนะฮะ สองแสนเจ็ดหมื่นบาท นะครับ ไปกันต่อครับเพื่อนๆครับไม่การเสียเวลาครับยางหน้าแม็กซิ่งนะครับอ่ายางหน้าแม็กซิ่งซีรีส์สองร้อยนะฮะ นะครับยางหน้าแม็กซิ่งนะครับ ขยับมาที่ด้านข้าง คันสตาร์ทเป็น เค ที เอ็ม ครับตัวนี้นะฮะไม่ใช่ เค เอ็กซ์ นะครับ เค ที เอ็ม นะฮะ รวมแปลงตัวนี้ ห้าพัน บาทนะครับคันสตาร์ท ห้าพัน นะฮะ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เส้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ต้องคิดไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคิดทีเดียว หนึ่งพันห้าร้อย ไม่คิดนะครับตีโป่งไป นะครับ ฝาแข้งเดิมทำสีนะครับ สอง เค โดยณทวนนะฮะ สีเงามากนะฮะณทวนนะครับ ดูฮะ ความเงาของสีนะครับเบิกแท้งมาใหม่นะครับแล้วก็ทำทำสีณทวนนะฮะดูฮะความใส เงามากนะฮะเพื่อนๆแม่เจ้า นะครับ และที่เห็นคือน็อตงานมือนะฮะ นี่ฮะ งานมือนะฮะทั้งคันนะครับทุกตัวฮะ นะซูมไม่เห็นชัดๆไปเลยนะฮะ ว่างานมือทุกตัวหรือเปล่า นะฮะด้านล่างนะฮะ งานมือทุกตัวนะฮะ ชัดเจนนะฮะเป็นบูทหมดทุกตัวนะฮะ สายระบายครับเป็นเอิร์นเบอร์สี่นะฮะสร้างฐานแต่เหรียญงานมือขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับต่อเข้าต่อเก้าสิบองศานะครับสามสี่ของเอิร์นเบอร์สี่นะครับระบายและเจาะรูตรงนี้นะครับเพื่อเอาสายเข้านะฮะ อ่านะฮะ สองเจ็ดห้านะครับมาดูที่ระบบกันสะบัดครับ แนว เอส ดี เอ็ม เอ็กซ์ ครับสีทองล้วนนะฮะถือว่าเป็น rare item เพราะว่าเลิกผลิตไปแล้วนะครับ สีทองล้วนนะครับอ่าตัวนี้ ต้องมีหมื่นเจ็ดหมื่นแปดอ่าตีตั้งหมื่นแปด นะครับสองเจ็ดห้ากับหมื่นแปดกลายเป็นสองสามสองสี่สองนะหน่วยสองสี่สามนะเอ้ยสองเจ็ดห้ากับหมื่นแปดสองแปดสองเก้าสาม นะครับสองแสนเก้าหมื่นสามพันบาทนะครับอ่า นอกจากการสะบัดที่หายากแล้ววิธีการติดตั้งนะฮะดูฮะการปาดชุดสีนะครับ นะฮะการเก็บงานนะรายละเอียดต่างๆนะครับเก็บปาดชุดสีมานะฮะเรียบร้อยนะครับ พอดีเป๊ะ ค่าแปลงก็ต้องมี สามสี่ พันแล้วผมบอกให้ นะ ค่าแปลงก็ต้องมี สามสี่ พันแล้วเมื่อกี้สองเก้าสามกลายเป็นเอา สามพัน พอค่าแปลงเอาเป็นสองเก้าหกนะครับ สองแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ ท่อ นะครับ เป็นของเฮงสุพรรณ นะฮะอันนี้เป็นไทเทเนียมนะครับแต่ว่าไม่เป่าสี นะครับคอท่อไม่เป่าสีนะครับคันนี้นะฮะ เฮงสุพรรณนะครับ เอช ทู นะฮะใหม่มากครับดูฮะกล้องชัดเจ๋ว ดูรอยเชื่อมนะฮะ ของเฮงสุพรรณนะครับน็อตยึดกันร้อนนะฮะเป็นงานมือทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ นะฮะ สวยงามมากนะครับ ขณะนี้ สองแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับมาต่อกันที่ พักเท้าครับเลือกใช้เป็นของ Triumph หรือว่าหัวค้อนนั่นเองนะฮะ นะฮะหัวค้อนมือหนึ่งนะครับรวมค่าแปลง ห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ พักเท้าที่เหยียบเนี่ยคู่ละ ห้าพัน นะครับไทอัมหัวค้อนนะครับตรงรุ่น นะรวมสลักนะฮะ งานมือนะครับ ห้าพัน สองเก้าสาม ก็กลายเป็น สองเก้าแปด เอ้ย สองเก้าหก ก็เลย สามพัน เมื่อกี้ค่าเลยอ๋อ สองเก้าหก ก็กลายอ่ะ สี่พัน พอนะฮะ สองเก้าหก เป็น สามแสน เพื่อนๆนะฮะคิดมาด้วยกันนะฮะผิดถูกขออภัย สามแสน บาทนะครับ นะฮะดูบูทนะฮะยึดท่อนะครับอ่าน็อตยึดสเตย์นะครับทุกตัวนะครับงานมือหมดนะฮะเพื่อนๆนะฮะ สวยงามมากนะครับ อ่า มาที่โช้คหลังเลยครับพระเอกไฮไลท์เลยฮะถือว่าเป็นโคตร rare item นะฮะ โช้คหลังโชว่าแอดเวนเทจแกนลุงนะครับ โอ้โหแม่เจ้าใหม่กิฟใหม่จริงๆซูมเข้าไปหน่อยเดี๋ยวหาว่าใหม่ไม่จริง นะครับใหม่มากนะครับดูแกนนะฮะดู strut ตัวตัวปรับนะฮะ นะฮะแกนลุงครับแอดเวนเทจหามือหนึ่งไม่ได้แต่คันนี้คือสภาพมือหนึ่งเลยนะฮะเพื่อนๆนะ ถือว่าเป็น rare item ของจริงครับ คู่นี้ ผมตีให้หลวมๆเลย หกหมื่น บาทนะฮะ ตีให้หลวมๆนะฮะแต่จริงๆราคามันไปไกลแล้วนะครับสภาพนี้ หกหมื่น ผมมีคนมีคนแย่งกันซื้อเลยนะผมบอกให้ นะครับสวยขนาดนี้นะครับเป็นปีเก่าด้วยนะฮะ นะครับ หล่อจัดนะฮะ ตีต้อง หกหมื่น บาทเมื่อกี้ สามแสน นะกลายเป็น สามแสนหก นะฮะ สามแสนหกนะครับใหม่เข้มปัดเลยนะเพื่อนๆฮะ ลูกยางนี่ห่อพลาสติกไว้เลยนะซีลไว้เลยฮะกลัวซีดกลัวเหลืองนะฮะ นะฮะ โหโคตรใหม่นะฮะ สองแสนไอ้สามแสนหกนะครับ ขณะนี้นะครับสามแสนหกนะครับ สุดยอดแม่เจ้าใหม่จริงๆฮะ ดูฮะ ใหม่จริงฮะ ไม่ได้โม้ครับค่อยๆไส้เซตขึ้นมาเลยนะฮะ ไม่ได้โม้นะฮะใหม่จริงฮะแล้วดูการปาดชุดสีนะฮะ พอดีเป๊ะนะฮะ นะครับ เฮงสุพรรณจัดหนักนะฮะ น็อตงานมือนะครับมานะฮะ ชัดๆกันไปเลยฮะแกนลงแกนล้อนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งตัวครับ มือลิงครับ เป็น เค ที เอ็ม นะฮะ เค ที เอ็ม แปลงระเบิดรูเรียบร้อยนะครับ สร้างหมอนขึ้นมาใหม่นะฮะ ตัวปรับนะครับนี่นะฮะงานมือหมดเลยนะฮะหมอนตัวปรับนะครับและตัวนี้มันซื้อมาใส่เลยไม่ได้นะฮะต้องมาแปลงรูอีกนะฮะ ค่อนข้างยากนะครับตัวนี้ ชุดนี้ต้องมีถึง เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทอาตีสัก เจ็ดพัน พอนะฮะ สามแสนหกหมื่น เมื่อกี้นะฮะ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ครับตัวนี้ เจ็ดพัน นะ สามหกเจ็ดนะฮะเพื่อนๆครับสามหกเจ็ด นะครับสามหกเจ็ด สุดยอดมากนะฮะ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ยังไม่จบฮะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติม นะฮะ ฝั่งซ้ายครับ งานขาตั้งนะฮะ ขาตั้งเดี่ยวนะฮะแสงอาจจะไม่เยอะอ่าโทษทีนะ ขาตั้งเดี่ยวนะฮะอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ คันเกียร์นะครับ ชุดนี้ผมให้ หกพัน นะฮะ ผมให้ หกพัน สามหกเจ็ด ก็กลายเป็นสามแปด สามแปดสาม สามแสนแปดหมื่นสามพันบาทนะครับ อ่า พักเท้าเบิกใหม่สเตย์เบิกใหม่บังโซ่ทำสีหน้าทวนใหม่เลยครับ ท่านผู้ชมสังเกตดีๆครับความเงาของมันนะฮะ อยากจะให้ดูครับบังโซ่เนี่ยเบิกศูนย์มาและทำสีหน้าทวนใหม่สวิงอาร์มก็เช่นเดียวกันนะฮะเงาวับเลยนะฮะ สังเกตดีๆฮะ งานทำสีหน้าทวนนะฮะ แล้วดูแกนล้อครับจันเลดหางปลานะครับเพื่อนๆดู เนี่ยตัวยึดนะครับน็อตยึดต่างๆให้ดูครับรายละเอียดนะฮะสะอาดไหมฮะ สวิงอาร์มเบิกศูนย์มาแล้วทำสีละทวนนะฮะผมบอกให้เลยว่าแม่งโคตรใส นะฮะแล้วดูฮะอุดบังโซ่นะฮะ งานมือนะครับอุดจานไฟนะฮะ แล้วดูแทงครับสีหน้าทวนนะฮะมันใสจริงๆนะฮะ สุดมากครับคันนี้สะอาดมากนะฮะใสมากนะฮะ นะครับเมื่อกี้สามแปดสาม นะฮะสามแปดสามตัวรถครับเพื่อนๆ ตัวรถรถเปล่าๆเนี่ยผมติดสภาพเนี้ยเบิกขนาดเนี้ยผมให้ห้าหมื่น สามแปดสามเป็นเท่าไหร่ละ สามแสนแปดหมื่นสามพันบวกห้าหมื่น ก็เป็นสี่แสนสามหมื่นสามพัน สี่แสนสามหมื่นสามพันน็อต น็อตทั้งคันเนี่ยนะฮะเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยพวกอุดสเตย์เนี่ยนะทั้งคันเนี่ย งานมือทั้งคันนะฮะ งานมือทั้งคันเนี่ยผมคิดแค่หมื่นห้า นะครับแกนลงแกนล้อหน้าหลังหางปลาน็อตชุดสีบูทนะฮะ ทั้งคันเนี่ยนะฮะ ผมคิดหมื่นห้านะครับเมื่อกี้สี่สามสาม บวกอีกสิบห้า ก็เป็นเอ่อสี่แสน สี่หมื่นแปดพันบาท สี่สี่แปดนะครับ สี่สี่แปดสเต็ปเครื่องนะครับ สี่สี่แปดสเต็ปเครื่องเนี่ย นะครับห้าเก้าชักห้า ผมให้เลยสามหมื่นนะครับ สามหมื่นบาทนะครับ เสื้อฝาข้อเหวี่ยงเบิกใหม่หมดนะครับ เสื้อฝาข้อเหวี่ยงคาบูอันนี้เป็นคาบูนะครับเบิกใหม่ทุกอย่างนะฮะเพื่อนๆนะครับ เสื้อฝา ข้อเหวี่ยงทั้งหมดอะระบบเครื่องเนี่ยสามหมื่นบาท นะฮะเมื่อกี้สี่ สี่สี่แปดจะกลายเป็นสี่เจ็ดแปดนะครับสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทคันนี้ราคาแบบหลวมๆนะ นะครับราคาแบบหลวมๆสี่แสน เจ็ดหมื่นแปดพันบาท นะฮะ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทครับ หลวมๆนะฮะ เนี่ยงานพวกนี้ อะไรที่หายากครับผมจะแนะนำนะฮะ ประกับ อาร์ เอ็ม มือหนึ่งหายากมาก นะครับ กันสะบัด เอส ดี เอ็ม เอ็กซ์ ครับมือหนึ่งไม่มีแล้วนะครับสีทองล้วนนะครับมือหนึ่งไม่มีแล้วอาจจะมีเก่าๆเก็บนะฮะแต่หาไม่ได้แล้วนะครับเลิกผลิตแล้วนะครับ ล้อ โมลาด ปีสิบนะครับ เลิกผลิตแล้วนะครับตั้งแต่ปีสิบนะนี่สองพันยี่สิบแล้วสิบปีแล้วนะครับล้อเลิกผลิตแล้วนะครับ ล้อเลิกผลิตแล้วนะครับแล้วก็โช้คหลังครับ คันนี้แลเยอะมาก โช้คหลังแกนลุงนะครับเลิกผลิตแล้วเช่นเดียวกัน นะครับ สวยงามมากคันนี้นะครับ รายละเอียดครบเลยนะฮะสี่แสนแปดหมื่นสามพันบาท นะฮะ สี่สี่แปดสี่สี่เจ็ดแปดเลยเออสี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทนะครับ ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะฮะ <laughs> ลองแต่งดูนะฮะ นี่ถ้าสะบัดใส่กันสะบัดแมกนีเซียมเข้าไปนะ อีกสักสองแสนนี่นะโอ้โห ถ้าคูณเข้าไปอีกสองแสนนะโอ้โหนะนี่ก็สุดแล้วนะครับนะฮะ ใหม่มากสะอาดมากสวยมากครับเอาไว้เป็นแนวทางครับเพื่อนๆนะให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะเอาคันนี้ไป เอ็น จี โอ ด้วยนะฮะนครสวรรค์ครับเอาไปจอดโชว์นะฮะ นะครับ เดี๋ยวกลับไปที่กล้องหน้า นะครับ อ่ะขออนุญาตโทษที ก็ถือว่าเป็นแนวทางสำหรับการแต่งรถเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าในแบบฉบับของเฮงสุพรรณนะครับในโฉมไฟเลี้ยวบังลม ถือว่าคันนี้มีอะไรหลายอย่างที่ผมชื่นชมนะครับการเก็บน็อตนะครับรายละเอียดน็อตนะครับรายละเอียดเก็บสีนะทวนนะครับ ดุมเบิกมาพ่นสีนะครับสวิงอาร์มบังโซ่นะครับเหล็กจับหลังทำสีละทวนหมดเลยนะครับใหม่สะอาดชุดสีเบิกใหม่มันก็เบิกได้อยู่แล้วนะครับรวมไปถึง rare item อย่างที่ผมบอกประกับ อาร์ เอ็ม ดำมือหนึ่งนะครับโอลิน เอส ดี เอ็ม เอ็กซ์ สีทองล้วนมือหนึ่งนะครับโช้คแกนลุงนะครับล้อหมากรุกปีสิบสภาพสวยนะครับคือคันนี้เนี่ยนอกจากอะไหล่ที่มันจะแพงแล้วเนี่ยมันหายากด้วยนะครับอย่างล้อสวยๆอย่างเงี้ยหายากนะครับผมตีราคารวมๆนะสี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพันสภาพนี้คนแย่งซื้อแน่นอนผมบอกเลยโช้คแกนลุงผมคิดแค่หกหมื่นนะครับผมบอกเลยใหม่ขนาดนี้นะครับแย่งกันซื้อแน่นอนราคามีแต่ขึ้นนะครับแล้วก็พวกกันสะบัดรายละเอียดน็อตงานมือตั้งแต่ชุดสีแท้งจนไปถึงอ่าทุกเม็ดแกนลงแกนล้อหางปลาตัวปิดโช้คปิดโซ่ปิดสเตอร์ทุกอย่างเป็นงานมือเป็นบูธหมดเลยนะครับก็คนทำนั้นถึงจะรู้นะครับอยากให้เป็นแนวทางในการสำหรับคันนี้ครับยังไงก็เพื่อนๆนะฝากติดตามด้วยสำหรับป๊อกบ้านปูน Official แล้วก็ช่างของเฮงสุพรรณด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปงาน เอ็น จี โอ ในวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้นะครับไปไม่ได้ประกวดนะเอาไปจอดโชว์ว่าแนวทางการแต่งรถเป็นยังไงนะครับเผื่อพี่ๆน้องๆสายประกวดเนี่ยจะได้เอามาดูกันว่าเออแต่งแล้วอะไรแท้เป็นยังไงวางแบบไหนปาดชุดสียังไงตัดขาคาลิปเปอร์ยังไงใช้งานได้จริงไหมนะครับก็อยากให้เน้นสำคัญตรงนี้ด้วยนะฮะ ชุดสีตรงรุ่นไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยนะครับนะบางทีก็นะเผื่อเป็นแนวทางก็ฝากด้วยกันสำหรับ Official ป๊อกบ้านปูน Official นะครับแล้วก็เฮงสุพรรณวัยรุ่นป้ายเหลืองนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งของเฮงสุพรรณก็จะเป็นเอ่อรถแชมป์ฉลองแชมป์ เอ็น จี โอ ของช่างเฮงสุพรรณในรุ่นเวฟแวนโอเพนนะครับที่ได้แชมป์ เอ็น จี โอ ที่หาดใหญ่มาอย่างประทับใจ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวเกี่ยวกับโช้คแกนลุงของช่างเฮงอีกคู่หนึ่งรวมไปถึงล้อนะฮะจาน ที เค ล้ออาร์คอนหมากรุกนะครับล้ออาร์คอนโมลาดอีกหนึ่งคลิปนะครับรวมเป็นสามคลิปด้วยกันในวันนี้นะครับลาก่อนเพื่อนๆครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับเฮงสุพรรณแล้วก็ป๊อกบ้านปูน Official ในวันนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โคตรหล่อ